สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้เป็นอาหารเย็นของครัวไทยนะคะ สวัสดี FC นะคะ ก็มีน้ำ ฟักทองนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ ข้าวโพดนะคะ ฟักทองต้มนะคะ ข้าวโพดต้ม แครอทต้มนะคะ และกล้วยเป็นอาหาร <coughs> เย็นของครัวไทยนะคะ แล้วก็มีขนมจีนน้ำยานะคะ แล้วก็ปลาข้างเหลืองแดดเดียวนะคะ แล้วก็ปลากรอบนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ขอให้ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยได้ดูนะคะ อันนี้คืออาหาร เย็นของครัวไทยนะคะ มีน้ำฟักทองนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ขนมจีนน้ำกะทินะคะ ขนมจีนน้ำยานะคะ แล้วก็ปลาแดดเดียวนะคะ ปลาข้างเหลืองแดดเดียวนะคะ แล้วก็ปลากรอบนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดต้มนะคะ แล้วก็ฟักทองนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็ข้าวโพดนะคะ เป็นอาหารสุขภาพนะคะ ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ ขอให้ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ อันนี้น่าทานมากเลยนะคะ ครัวไทยส่วนมากครัวไทยจะทานอาหารสุขภาพนะคะ อันนี้เป็นอาหารเย็นของครัวไทยนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ มีฟักทองต้ม ข้าวโพดนะคะ ต้ม แล้วแครอทต้ม แล้วก็กล้วยนะคะ อันนี้ครัวไทยทำเองนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำฟักทองกับน้ำแครอทนะคะ อันนี้น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็มีข้าวโพด น้ำข้าวโพดนะคะทั้งหมดสามน้ำรวมกันนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ <coughs> อันนี้ก็เป็น ขนมจีนน้ำยานะคะ ปลานะคะ น้ำยาปลาทูนะคะ แล้วก็มีปลาข้างเหลืองแดดเดียวทอดนะคะ แล้วก็มีปลากรอบอันนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้คืออาหารเย็นของครัวไทยนะคะ แล้วก็มี กล้วยหอมหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ข้าวโพดต้ม แครอทต้ม แล้วก็ทองต้มนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอาหารเย็นของครัวไทยนะคะ แล้วก็ น้ำฟักทอง น้ำข้าวโพด แล้วก็น้ำแครอทรวมกันนะคะ ต้มรวมกันนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ ขอให้ FC ได้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวไทยด้วยนะคะ อันนี้ขนมจีน น้ำยาปลาทูนะคะ แล้วก็ปลาข้างเหลืองทอดแดดเดียวนะคะ แล้วก็ปลากรอบนะคะ อันนี้น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ แล้วก็มี กล้วยหอมนะคะ ข้าวโพดต้มนะคะ และแครอทต้ม ฟักทองต้มนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ครัวไทยก็จะเน้นทานอาหารสุขภาพนะคะ ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ และทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ครัวไทยทานมื้อเย็นเท่านี้นะคะ ก็มี กะทิน้ำยา ปลาทูนะคะ แล้วก็ ปลาข้างเหลืองแดดเดียวนะคะ แล้วก็ปลากรอบนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็มี กล้วยหอมนะคะ ฟักทอง ต้มนะคะ และแครอทต้ม ข้าวโพดต้มนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยว แล้วก็มีน้ำฟักทอง น้ำแครอท น้ำข้าวโพดรวมกันนะคะ เดี๋ยวครัวไทยจะจบลงแล้วนะคะ ขอให้ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ